อร่อยกับทุเรียนที่ตลาดไอยรานะคะ นี่ รถสามารถเข้ามาซื้อทุเรียนได้เลย ทุเรียนมีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ โลละ150หมอนทอง ขีดละ45บาท ขีดละ55บาท ขีดละ65บาท แล้วแต่ภูนะคะ คนมาซื้อทุเรียนเยอะมากเลยค่ะ สามารถขับรถ เข้ามาก็ได้ หรือเดินไปซื้อก็ได้ มีสองฝั่งให้เลือกนะ ผลไม้ ถนนทุเรียน ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ผลไม้ ตะวันออก ตรงนู้นโลละ150นะคะ ทุเรียน นี่มีมังคุดด้วย มีเงาะ เงาะ3 โล 100มีมังคุด มี อันนี้ขายยังไงคะ
โล80จ้ะ
โล80โล70มีกล้วยด้วย ตรงนี้55 บาท 550ตรงนี้ โอ้ มีเยอะมากเลยนะคะ แล้วแต่เราเลือกร้านเลย เยอะร้านมากๆ นี่ตรงนี้สวยๆเลยนะ55 บาท ใช่ โอ้ไปดูเขาปอกทุเรียนกันดีกว่า อันนี้ก้านยาวโลละ350 บาท อันนี้หมอนทองระยองโลละ160 บาท อันนั้นหมอนทองโลละ150 บาท ทุเรียนสวยๆกันเลยค่ะ มีทุเรียนอย่างนี้ด้วย อะโวคาโด3 โล 200สวยๆเลยนะ มะเยืองเหรอ 034โอ้ยอยากกินอะโวคาโดอันนั้นอันนั้นกับนั้น อยากกินอะโวคาโด อันนี้กับอันนี้อันไหนอร่อยกว่า อันนั้นอร่อยกว่าไหม กินทุเรียน แล้วก็ มีร้านเยอะเลยนะคะ
ประมาณวันจันทร์นะพี่วันจันทร์จะจันทร์อังคาร
ซื้อเลยพี่ ปังต้มอ่ะ ต้มอ่ะ ก็อยู่กับที่ต้ม
เนี่ยตัวเนี้ยคือไม่แก่แต่แท้
อันนี้มันยังไม่สุก นี่ทุเรียนเยอะมาก
วางกันซื้อวันนี้จะซื้ออ่ะ
ราคาดีนะก้านยาวโลละ350 บาท สามารถขับรถมาซื้อก็ได้ สามารถเดินมาซื้อก็ได้ เงาะ3 โล 100นี่ตรงนี้โลละ160 บาท เนื้อสวยๆเลยนะ
เอาอันเดียว นี่อันนี้แหละ
นี่โลละ200 บาทนะคะ ที่ตรงนี้หมอนทองโล180ค่ะ ราคาไม่เท่ากันนะ170 160 280 200ที่แกะแล้ว นี่ตรงนี้170แล้วก็150 บาทค่ะ มีรถเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะเนี่ย ตลาดถนนทุเรียนนะคะ มีรถเข้ามาเยอะเลย สามารถเลือกได้เลยนะคะ